คนเรานี่จะหาความสุขแต่ว่าตัวตนมันมาก กูดีอย่างนั้นกูดีอย่างนี้มึงไม่ดีมึงไม่ถูกกูพูดถูกกูคิดถูก ทุกคนต้องยอมความคิดของเราทุกคนต้องเชื่อเราทุกคนต้องมองเห็นความสำคัญของเรา นั่นคือตัวตน ถ้าละตัวตนตรงนี้ไม่ได้ใครก็ไม่มีความสุข ทุกคนก็ต่างมีตัวตนทุกคนก็ต่างมีทิฏฐิ แต่ถ้าเราจะทำให้มัน ละตัวทิฏฐิตัวนี้ไปเราจะไม่สุขเลย แล้วก็ชอบมีความสุขนี่ สุขอันนี้จึงว่าต้องละตัวตนตรงที่ว่าเออเราจะไปทะเลาะเขาทำไม ไอ้ทะเลาะนั้นมันจิต ไอ้คนที่ทะเลาะกับคนนั้นมันจิตไม่ดี ไอ้จิตที่เถียงเขาไม่ยอมเขานี่มันตัวตน ทิฏฐิมานะไอ้ที่รู้ว่านั่นมันรู้มาทะเลาะเขา เรียนมาทะเลาะเขา โตวันโตคืนมาทะเลาะเขา เอากำลังวังชาสติ ปัญญาอย่างนี้ที่ว่ามีมาทะเลาะเขามาเถียงเขา เถียงมันหมดเนี่ย ไม่ว่าพ่อว่าแม่ไม่ว่าพี่ว่าน้อง ไม่ว่าผัวว่าเมียไม่ว่าเพื่อนไม่ว่าที่ทำงาน เถียงเขาแต่ก็เคยไม่เคยเจอความสุขเลย ไม่เจอคนไหนที่ยอมรับเราเลยว่าเราเถียงดี เราทะเลาะดี คนที่ว่าดีเนี่ยนะที่พุทธเจ้าสอน วางเฉย พุทธเจ้าท่านจึงได้สอนทัศบารมีธรรมบารมีถึงสิบอย่าง ให้มีเมตตาแล้วก็มีอุเบกขาไง มีเมตตาแล้วก็มีอุเบกขาพุทธเจ้าถือเงี้ยเมตตาอุเบกขาบารมี คนไหนถ้ามีเมตตาก็ต้องอุเบกขาถ้ามีเมตตาไม่อุเบกขาคนนั้นก็ทุกข์ เมตตาห่วงคนโน้นห่วงคนนี้ห่วงคนโน้นอย่างนั้นเมตตาอย่างนั้นแล้วก็เป็นทุกข์ เหมือนคนจิตอ่อนนะไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์เมตตาเหลือเกิน แต่พ่อแม่นี่ ทะเลาะกับพ่อแม่เถียงกับพ่อแม่ แต่กับสัตว์นี่โอ้ยเมตตาสัตว์พอสัตว์ตายร้องไห้ แต่กับพ่อแม่นี่กลับ ไม่ ไม่เมตตา เขาเรียกว่าเมตตาแบบนั้นเมตตาไม่มีอุเบกขาเมตตาไม่มีปัญญา เมตตาไม่พ้นทุกข์เมตตาไม่ได้ปฏิบัติธรรม เมตตาไม่มีศีลสมาธิก็เป็นเมตตาของ ชาวบ้านเมตตาตกเหว ถ้าเมตตาถูกต้องก็ต้องเมตตาอุเบกขาบารมีเมตตาที่มีทานศีลภาวนา เมตตาที่เกิดจากจิตสงบ จากการพิจารณาธรรม ฉะนั้นจึงว่าคนเราต้องศึกษา